ขอนแก่นสุรินทร์ม้าเหล็กแห่งที่ราบสูง มหากาพย์แห่งการเดินทางสาย สองแปดหนึ่ง ณ ที่ราบสูงอันไพศาลมีมหานทีแห่งยางมะตอยสายหนึ่งที่ถูกลิขิตให้เป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิตและความฝัน และบนมหานทีสายนี้เอง คืออาณาจักรของม้าเหล็กหลากสีสัน ในนามบริษัทวาปีเดินรถจำกัดผู้ครองตำนานแห่งการเดินทางสาย สองแปดหนึ่ง ที่เชื่อมโยง สี่ จังหวัดอีสานไว้เป็นหนึ่งเดียว บนเบาะโดยสารแต่ละตัว คือจักรวาลแห่งชีวิตที่กำลังเคลื่อนที่ นักศึกษาหนุ่มสาวจากรั้วมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยขอนแก่นกอดตำราไว้แนบแน่น แต่สายตากลับทอดมองออกไปไกลกว่าหน้าต่าง มองไปยังอนาคตที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปสร้าง พ่อค้าแม่ขายจากบุรีรัมย์และสุรินทร์เอนกายพิงหลับตา แต่ในใจคงกำลังคำนวณกำไรขาดทุน ทุกหยาดเหงื่อที่เสียไป คือความหวังของครอบครัวที่รออยู่เบื้องหลัง ภาพทุ่งกว้าง แห่งวาปีปทุม และพยัคฆ์ภูมิพิสัยที่เคลื่อนผ่าน ไม่ใช่เป็นเพียงทิวทัศน์แต่คือฉากหลังของชีวิตคือบ้านเกิดที่พวกเขาจากมาเพื่อไปต่อสู้ เสียงพูดคุยบนรถที่ดังเคล้าไปกับเสียงเครื่องยนต์ คือการแลกเปลี่ยนเรื่องราว คือการถักทอสายใยของผู้คนจากต่างถิ่น ที่ล้วนมีปลายทางแห่งความฝันเป็นหมุดหมายเดียวกัน แท้จริงแล้ว มันคือโรงละครเคลื่อนที่ คือสะพานเชื่อมต่ออดีตเข้ากับอนาคต คือผู้จดบันทึกเรื่องราวชีวิตนับล้านอย่างเงียบงัน และวงล้อของมันยังคงหมุนต่อไปตราบนานเท่านาน นี่คือเรื่องราวจากอีสานมหานคร